นี่ครับใครขึ้นมาเขากระโจมครับ ต้องมาถึงนี่นะครับ แต่ที่ว่าจุดชมวิวจะอยู่ข้างหลัง ตรงลานฮอนะครับ ลานกางเต็นท์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอัปเดตเส้นทางขึ้นมาเขากระโจมด้วยกันครับระยะทางเก้ากิโลนะครับ ดูกันไปยาวๆครับทริปนี้ไปครับคลิปนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับอัปเดตเส้นทางขึ้นเขากระโจมนะครับ ระยะทางเก้ากิโลนะครับจากหน้าปากทางตรงป้ายนะครับ โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยก เฉพาะขับสี่เท่านั้นนะครับนี่ครับ เขาเขียนไว้ ขึ้นเขากระโจมไปด้วยกันนะครับทริปนี้ระยะทางเก้ากิโลนะครับ จากหน้าปากทางมา ช่วงแรกๆก็จะเป็นทาง ลาดยางนะครับเนี่ยครับช่วงนี้ทางลาดยางแต่ดันเนินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คันข้างหน้าเป็นรถเปล่านะครับแต่ว่า รถผมมีกระเป๋าแบกมาสองใบนะครับ ดูกันครับทริปนี้ กับเส้นทางขึ้นเขากระโจมนะครับ ระยะทางเก้ากิโลนะครับ น่าจะเริ่มตัดเข้าสู่ทางฝุ่นแล้วนะครับตรงนี้ โอ้โห เอาแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยก เนี่ยไม่มีการแฮนด์เหมือนของพี่เลยล้มทีไรไม่ได้เลยเนี่ยรถพี่ก็ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เนี่ย กำไม่เข้าเหรอ
ใช่ครับ
เนินมหัศจรรย์ครับ เส้นทางผมว่า โอ้ ดูดิครับ ขนาดช่วงทางคอนกรีตนะครับปูนแตกเต็มเลย ขอโทษครับ เนินกลับใจครับตรงนี้ โอ้โหดูดิ ฟังดูชื่อเนินก็น่ากลัวแล้วนะ โอ้โห เข้าแล้ว ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ โอ้โห แค่ทางขึ้นนะครับตรงนั้นกลับใจ โหดมากครับ โอ้ สุดยอดครับ ผ่านมาแล้วครับเนินกลับใจ ถือว่า โหดเอาเรื่องครับเนินกลับใจครับ ตรงนี้เป็นเนิน ศาลเจ้าพ่อเขาคอดนะครับ ดูครับเดี๋ยวให้ดูเนินนี้ เป็นไฮไลท์อีกเนินหนึ่งนะครับ โอ้โห โอ้โห หน้าลอยเลยครับเมื่อกี้ เนินไฮไลท์อีกเนินหนึ่งนะครับจุดนี้โอ้โห เจ้าแม็กโอ้โห ยกล้อมาเลยอ่ะ ทำไมขี่ง่ายยังอ่ะ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โหดูดิยกล้อทุกเนินอ่ะ สุดมากสุดมาก ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เพิ่งถึง เนินตรงศาลเจ้าพ่อเขาคอดนะครับ เดินทางกันต่อครับ แค่เนินเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ ไม่เนินเดียวครับสองเนิน โอ้โห สุดยอดมากครับจานแม็ก เจ้าแม็กเอารถ เอากระเป๋าโหลดไว้ ร้านป้าอื่นนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก อีกสี่กิโลนะครับ ถึงเขาโจม ตอนนี้เราขี่ผ่านมาแล้วห้ากิโล โอ้โห ได้เหนื่อยครับ เส้นที่ ขึ้นมาตรง ก่อนถึงศาลเจ้าพ่อเขาค้อนะครับเนินกลับใจ ถือว่า เอาเรื่องครับ เนินต่อไปก็จะเป็นฐานดาวเรืองนะครับ ที่จะเข้าไปสู่เนิน แปดร้อยเนินเก้าร้อยแล้วก็เนินพันนะครับ โอ้ โหมีนักวิ่งนะครับ ช่วงผ่านนักวิ่งเราก็ต้องเบานะไม่งั้นฝุ่นเยอะนะ ช่วงนี้ทางเป็นลายสาดนะครับขี่ง่ายๆนะครับ โอ้โหดูเจ้าแม็กเรียบร้อยโดดเลยครับ โอ้โห ช่วงนี้ครับเลือกลายผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ หาลายดีๆนะครับตกล่องนี่ ตีลังกาได้ครับ ดูดิโอ้โห ถ้าโดดล่องแล้ว โดดเนินลง แล้วตกลงล่องนี่โอ้โหอันตรายมากครับ พยายามนะครับไม่จำเป็นจะโดดนะครับ โอโต้ครับ โอ้สุดยอดมากเลย โอโต้ขึ้นมาได้ไง งงเลย นี่ครับ ช่วงเป็นเนินแบบเนี้ย อย่าพยายามไปโดดนะครับ ถ้าเดือดแล้วตกลงมาอยู่ฝั่งหนึ่งเป็นหลุมหนีงานเลยนะ งานเข้าเลยนะครับ นี่ครับขึ้นนิ่มๆแบบผมเนี่ยครับสบายๆปลอดภัยไว้ก่อนครับเพราะว่ามาแคมปิ้งนะครับ ผมมาแนวแคมปิ้งนะ มาแล้วครับ ฐานดาวเรืองนะครับตรงนี้ ต้องลงทะเบียนไหม
ไปเลยป่ะหรือว่าลงลง
ได้ลงทะเบียนไหม ไปได้เลยใช่ไหมครับผม ขอบคุณครับ ขึ้นสะพานเลยขึ้นนี่เลย สะพานดาวเรืองครับไป เดินทางกันต่อนะครับ เหลือระยะทางอีก สามถึงสี่ กิโลนะครับ ไป โอ้ ไปนู่นไปนู่น นี่เรามุ่งหน้าสู่เนินแปดร้อยนะครับ เจ้าแม็กมาเป็นรถเปล่านะครับแต่รถผมมีกระเป๋านะ แบกกระเป๋ามาพร้อมแคมปิ้ง โอ้โห เอาแล้วไล่ไหน เอาล่องไหนกลางไปเลย ผ่านร่องน้ำมานะครับ ถ้าเกิดใครจะขึ้นเนินเปลี่ยนร้อยยังไงก็ได้ผ่านนะครับร่องน้ำ เขากระโจมเนินพัน จัดไป โอ้โห จานแม็กขี่เร็วจังวะ ตามไม่ทันเลย เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น โอ้โหบ่อวัดใจแต่เราไม่ลงนะ บ่อวัดใจ โอ้โห โอ้โหเนินสวยแท้ เนินอะไรมาเนี่ย โอ้โห ดันยาวนะครับเนินนี้ ผมปล่อยให้เจ้าแม็กไปก่อนดีกว่า เนินแปดร้อยนะครับ มาเขากระโจมต้องขึ้นนะเนินแปดร้อย โอ้ย ห้ามจอดห้ามจอดห้ามจอด โอ้โห โอ้ โอ้โห แต่ละเนิน ข้างในมาครับ ไปเดินทางต่อครับ ผ่านเนินแปดร้อยมานะครับ เนินแปดร้อยถ้าเกิดใครไม่ขึ้นให้มาทางนี้นะครับ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นเนินเก้าร้อย โอ้โหมาร้านนี้ดีครับ ตามร่องเลย เดินทางกันต่อนะครับ เนินพันเขาบอกว่าตรงปลายเนินมีหินลอยนะครับเนินนี้ นำโดยเจ้าแม็กครับ เจ้าแม็กเขาโหลดกระเป๋าลงไว้นะ รถอะไรพี่ โอ้โหเนินนี่โหดเนี่ย นะครับเดินทางกันต่อครับตรงนี้เป็นเนินพันนะครับ เนินพันจุดยากของเขาจะอยู่ที่ปลายเนินนะครับ ตรงก่อนถึงจุดกลางเต็นท์นะครับจะเป็นหินลอย นี่เลยครับ ความยากของเนินพัน เดี๋ยวกลับลงไปดูจานแม็กก่อน ทางดีมีเซเว่นครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงเซเว่นแล้ว ผ่านมาแล้วเดินผ่าน นิดเดียวถึงเซเว่นแล้ว ขอฝากสติกเกอร์หน่อย สักหนึ่งแผ่น